สวัสดีครับพบกับผมนิวจากลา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 กายนิวซีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วที่มาเป็นซีรีส์แบบนี้เลยในแต่ละตัวเลือกนั้นจะมีคุณสมบัติและการใช้งานไม่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กครับตัวเล็กเนี่ยจะเหมาะในเรื่องของการพกพามากที่สุดขนาดของเขานี่หูแจ่มแจ๋วมากๆกระเป๋าสะพายอันเล็กๆใส่ได้สบายๆสำหรับตัวใหญ่สุดรองรับการชาร์จเร็วรวมกันแล้วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีในการผลิตเหมือนกันนั่นก็คือใช้ GaN หรือว่า Gallium Nitrate Enable Charger นั่นเองนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้ทำให้การผลิตอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงมากๆได้ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์กับขนาดที่เล็กมากๆแค่สี่ เซนติเมตรรองรับการใช้งานกับกระแสไฟฟ้าเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับแน่นอนว่าในประเทศไทย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช้ได้ในต่างประเทศบางประเทศที่ใช้เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ใช้งานได้ครับไม่จำเป็นต้องกลัวว่าเสียบไปปุ๊บแล้วจะระเบิดแล้วจะช็อตในส่วนของน้ำหนักเนี่ยตัวนี้มีการเขียนไว้ด้วยนะครับว่าอยู่ประมาณสัก สี่สิบ กรัมสำหรับรุ่นเล็กสุดนั้นในกล่องจะมีเพียงแค่นี้เลยครับไม่ได้แถมสายชาร์จเราจำเป็นจะต้องกางตัวขาปลั๊กมันออกมาก่อนอย่างแรกเลยคือเป็นขาปลั๊กแบบแบนซึ่งมันสามารถเสียบปลั๊กในบ้านเรือนของคนไทยได้แบบแน่นหนาสาหัสมากและเสียบกับพวกปลั๊กราคาถูกก็ได้ขาพับได้มีข้อดีอย่างไรณขณะที่เราเก็บลงไปในกระเป๋าของเราไอ้ขาพวกนี้จะได้ไม่ไปทิ่มแทงโดนอุปกรณ์อื่นๆที่อาจจะเก็บไว้ใกล้กันอย่างเช่น power bank อย่างเช่นโทรศัพท์เรามาดูในส่วนของด้านที่เราจะเสียบพอร์ตชาร์จกันเข้าไปดีกว่านะครับเขาจะมีการเขียนตัวหนังสือ พี ดี ด้านล่างก็จะมีตัวเลข ยี่สิบ วัตต์เอาไว้ตรงนี้นะครับต่อมาด้านล่างอีกเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินณขณะที่เราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับไฟตรงนี้จะติดขึ้นตัว Octave สี่สิบ วัตต์เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่จะมี สอง พอร์ตควบคู่กันนะครับถึงเป็นชื่อรุ่น GAN Duo Power Delivery Charger นะครับตัวนี้เองเนี่ยก็จะแถมสาย ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C มาให้ในกล่องนะครับความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรซึ่งก็รองรับไฟแบบ สาม แอมป์นั่นเองไม่ได้เป็นสายถักหรือว่าสายที่แข็งแรงมากมายขนาดที่ว่าป้องกันการหักในหรือว่าป้องกันการขาดง่ายๆได้นะครับกับน้ำหนักของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กรัมเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเล็กเมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นไงฮะแต่แลกมากับเราสามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ สอง device แตกต่างกับเมื่อกี้ครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับรองรับการปล่อยกระแสไฟอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์หากเราต้องการชาร์จด้านบนเพียงอย่างเดียวสูงสุดก็อยู่เพียงแค่ สามสิบ วัตต์ถ้าเราอยากจะใช้ชาร์จพอร์ตด้านล่างเพียงอย่างเดียวสูงสุดก็เพียงแค่ สามสิบ วัตต์นะครับ หากเราชาร์จพร้อมกัน สอง พอร์ต นั่นแปลว่าเขาจะแบ่งกระแสไฟให้เหลือเพียงพอร์ตละ ยี่สิบ วัตต์ รวมกันแล้วก็ตรงกับสเปคที่เขาเขียนเอาไว้ว่ารุ่นนี้นั้นรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ ขาไฟก็ยังสามารถจะพับเก็บได้เหมือนรุ่นเมื่อสักครู่นี้เลย คุณผู้ชมเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าซีรีส์นี้ของ Octave เองเนี่ยเขาซีเรียสในเรื่องของการประหยัดเนื้อที่การใช้งานมากๆเลย คราวนี้เราไปดูกันที่รุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นพี่ใหญ่ของเขาบ้างดีกว่า ตัวนี้เองเนี่ยตัวสีกล่องจะมีการเปลี่ยน เดิมมันเป็นสีขาวสีฟ้าใช่ไหมครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวสีเขียว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาต้องการจะแยกรุ่นกันอย่างไร ตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีการแถมสายตัว Type C to Type C ความยาวเท่าเดิมครับ หนึ่งร้อย เซน ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราเคยรีวิวอุปกรณ์คล้ายๆกันมาอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ารุ่นนั้นเองเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์ในการแปลงไฟและเป็น power bank ในตัวอ่าคุ้นๆกันไหมครับ ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ลักษณะเหมือนอันนี้เลย ตัวนี้ครับยังเป็น Type C to Type C ทั้ง สอง พอร์ต แต่ว่าวิธีในการใช้งานนั้น พอร์ตด้านบนเนี่ยเราจะใช้ไฟสูงสุดชาร์จออกไปอยู่ที่ สิบแปด วัตต์เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จที่พอร์ตด้านล่างเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หกสิบ วัตต์ อันนี้เป็นค่าสูงสุด นั่นแปลว่าหากเราต้องการจะชาร์จ notebook ชาร์จแท็บเล็ต ชาร์จอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะให้เต็มไวๆเนี่ยเราต้องชาร์จที่พอร์ตด้านล่างเท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จลำโพงบลูทูธอุปกรณ์ทั่วๆไป device gadget อะไรอย่างนี้นะ หรือว่าพวกกล้องพวกอุปกรณ์ที่มันเป็น Type C แล้วเนี่ยชาร์จพอร์ตด้านบนก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าเขาปล่อยไฟกันที่ สิบแปด วัตต์เพียงเท่านั้นนะครับเขาเขียนว่าชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาเอาพอร์ตด้านบนและด้านล่างมาบวกกันนั่นเองนะครับ นี่เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะงุนงงว่าอ้าวนึกว่าซื้อมาปุ๊บแล้วสามารถชาร์จเร็วได้สุดอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ ไม่ใช่นะครับ ห้ามดูผิดแล้วก็ห้ามด่วนตัดสินใจนะครับ วิธีการใช้งานของเขาเป็นอย่างนี้ ตัวขาปลั๊กไฟนะครับก็ยังสามารถจะพับเก็บได้ พับออกมาได้แบบนี้นะครับ ซึ่งต้องอธิบายกันก่อนนะครับว่ามือถือใดๆก็แล้วแต่ที่อาจจะมีเทคโนโลยีการชาร์จเฉพาะตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตัวเลขที่คาดหวังเอาไว้อยู่ที่หน้ากล่อง นั่นแปลว่าถ้าหากว่าคุณมีมือถือที่แบบว่าชาร์จกับอะแดปเตอร์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น VOOC Flash Charge หรือเป็นชื่อเฉพาะของแต่ละแบรนด์เนี่ยมันสามารถจะรองรับการชาร์จได้ตรงอย่างที่เขียนหน้ากล่องนะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้ครับมือถือรุ่นนี้เองเนี่ยรองรับการชาร์จแบบของใครก็ได้ ตัวเล็กสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่า max เขาเนี่ยจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ ตอนนี้เองเนี่ยตัว test ชาร์จของผมขึ้นตัวเลขมาอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ แต่ผมลองแกล้งสลับไปยังมือถือที่อาจจะมีเทคโนโลยีการชาร์จเฉพาะกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นมือถือธรรมดามากเลย เราจะเห็นว่าที่ตัวโทรศัพท์เองเนี่ยจะมีการเขียนสถานะว่ากำลังชาร์จเร็วอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ รองรับการชาร์จเร็วจริงๆนั่นแหละแต่ว่าตัวเลขที่ขึ้นอยู่กับที่ตัววัดเนี่ยมันจะถูก drop แล้วก็ตกลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยอุตส่าห์จ่ายเงินไปแล้วทำไมมันชาร์จเร็วไม่ได้อย่างที่คาดหวังเนื่องด้วยว่าเทคโนโลยีในแต่ละแบรนด์นั้นมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับไปกันต่อที่การทดสอบการชาร์จรุ่นกลางกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เห็นเขาบอกว่าพอร์ตพอร์ตหนึ่งเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์ซึ่งเป็นค่า max สุดของเขาเราเสียบเข้ากับมือถือเครื่องเดิมเลยนะครับที่ให้ผลทดสอบได้ดีที่สุดซึ่งรุ่นนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเขาจะไม่ได้มีการแสดงผลว่ารองรับการชาร์จเร็วอะไรหรือเปล่าตัวเลขจากเครื่องวัดเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่สิบกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆดีดขึ้นไปเรื่อยๆยี่สิบสี่ วัตต์แล้วนะครับนั่นแปลว่าเราคาดหวังได้จริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ที่เราทดสอบกันเนี่ยเราชาร์จแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเดี๋ยวเราจะลองหาสาย Type C อีกเส้นหนึ่งมาชาร์จมือถืออีกเครื่องพร้อมๆกันแล้วมาดูกันว่าตัวเลขตรงนี้มันจะถูกหารครึ่งมันจะถูก drop ลงไปหรือเปล่าเราลองเสียบมือถืออีกเครื่องหนึ่งพร้อมกันชึบแบบนี้เราจะเห็นว่าตัวเลขที่ขึ้นกับเครื่องวัดเนี่ยมันจะถูกลดลงอย่างชัดเจนนะครับจากยี่สิบกว่าๆเหลือเพียงแค่สิบนิดๆหรือตกมาอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบต้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราชาร์จโทรศัพท์พร้อมกันทั้งสองเครื่องเนี่ยความเร็วในการชาร์จมันจะถูก drop ลงมาเพราะว่ารุ่นตัวกลางเองเนี่ยมันเป็นลักษณะว่าในแต่ละพอร์ตนั้นจะรองรับชาร์จเร็วได้เท่าๆกันตัวเลขที่เขาเขียนไว้ที่หน้ากล่องว่ารองรับอยู่ที่สี่สิบวัตต์นั้นเป็นเรื่องจริงครับอันนี้ไม่ได้จกตาคราวนี้เราจะสลับมาที่ตัวท็อปสุดตัวบนสุดนะครับที่รองรับตั้งหกสิบแปดวัตต์เนี่ยตอนนี้นะครับเราได้ทิ้งเวลาไว้สักครู่หนึ่งนะครับตัววัดไอตัวค่าไฟของผมเนี่ยมันมีตัวเลขที่เขียนออกมาอยู่ที่ยี่สิบสี่ วัตต์แล้วค้างอยู่อย่างนี้เลยโดยที่ไม่ปรับขึ้นแล้วนะครับนั่นแปลว่าตัวอะแดปเตอร์ผิดหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันแปลว่าตัวมือถือของผมที่ผมใช้ชาร์จในวันนี้นั้นมันมีเทคโนโลยีเร็วสุดได้เพียงเท่านี้มันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันรองรับการชาร์จเร็วได้เร็วมากกว่านี้เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เรา test ชาร์จครับเป็นตัว notebook ที่รองรับ Type C หรือว่า Power Delivery ครับเสียบเข้าไปที่ตัว notebook ตัวเลขที่วัดได้เปลี่ยนไปเลยครับพอร์ตละ ห้าสิบถึงหกสิบ วัตต์นั่นเองนะครับและเมื่อไหร่นะครับที่เราทำการชาร์จไฟเข้า notebook อยู่เนี่ยเราอยากจะชาร์จพอร์ตด้านบนไปด้วยเพื่อที่อยากจะชาร์จอุปกรณ์อื่นๆด้วยบ้างไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือว่าโทรศัพท์อื่นๆที่เราอยากจะชาร์จควบคู่กันไปเนี่ยตัวไฟที่ใช้ชาร์จ notebook เมื่อสักครู่นี้อยู่นั้นไม่ได้ถูกลดพลังงานลงนะครับมันก็ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ วัตต์นั้นๆอยู่แต่ว่าพอร์ตด้านบนที่เราต้องการชาร์จโทรศัพท์อยู่เนี่ยมันก็สามารถจ่าย output ออกไปได้เพียงแค่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับและนี่คือที่มาว่าทำไม หน้ากล่อง Octave รุ่นนี้นั้นถึงมีการเขียนไว้ว่าสูงสุดรองรับอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ จากการทดสอบเบื้องต้นนะครับ เราได้พาไปดูกันแล้วว่าในแต่ละตัวเลือกนั้นจะมีรูปแบบการใช้งานไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบว่าไอตัวที่รองรับการชาร์จเร็วสุดเนี่ย เมื่อเอาไปชาร์จจริงกับมือถือในแต่ละรุ่นนั้น ใช้เวลาเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบนี้กันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมได้นำมาเสนอในคลิปวิดีโอนี้ให้ดูนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจอาจจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองผมไม่อยากจะไปชี้นำใครนะครับในคลิปนี้เลยต้องการจะนำเสนอแล้วก็ทดสอบให้ดูเพียงเท่านั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณก็จะต้องมั่นใจก่อนว่ามือถือของคุณนั้นรองรับการชาร์จโดยที่ไม่เฉพาะเจาะจงในแต่ละแบรนด์นะครับไอตัวใหญ่สุดของเขาเนี่ยมันสามารถทดแทนกับอะแดปเตอร์เดิมของ notebook ของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเราลองเปรียบเทียบในเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักกันแล้วนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าอะแดปเตอร์ที่มาจากโรงงานของ notebook เองเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าและที่สำคัญก็คือหนักกว่าด้วยนะครับรูปทรงก็ไม่ค่อยน่าพกพาสักเท่าไหร่แต่เมื่อเรามามองตัว Octave รุ่นนี้นะครับเราก็สามารถจะชาร์จ notebook ของคุณได้แบบชิลๆน้ำหนักของอะแดปเตอร์ก็เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของความยาวสายอันนี้คุณก็ไปหาสาย Type C แบบยาวๆเอาแล้วกันรุ่นเล็กสุดอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเราพามาดูกันที่ตัวกลางนะครับยืดหยุ่นมากที่สุดแล้วก็น่าสนใจมากที่สุดเพราะว่าขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปน้ำหนักก็ถือว่าโอเคแถมพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองนั้นสามารถใช้สลับกันได้ไม่จำเป็นต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทเฮ้ยไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องตั้งสติก่อนการชาร์จอ่ามีราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ตัวท็อปสุดนะครับชาร์จเร็วมากๆเลยตัวนี้เองเนี่ยจะมีการตั้งราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นแปลว่าต้นคลิปที่เราบอกว่าตัวชาร์จเร็วมากที่สุดราคาต่ำกว่าพันก็ตัวนี้แหละใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเอาตัวนั้นดีตัวนี้ดีผมมาสาธิตให้ดูแล้วนะครับทุกรุ่นนี้ที่ผมเอามาตั้งให้ดูเนี่ยมีการรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับหากว่าคุณซื้อไปชาร์จไฟไม่เข้าหรือว่ามีปัญหาในขณะที่คุณกำลังใช้งานติดต่อผู้จัดจำหน่ายไปได้เลยครับทางแบรนด์ Octave เองเนี่ยก็มีการจัดจำหน่ายในหลายๆช่องทางในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Shopee Lazada หรือแม้แต่เว็บไซต์นะครับหากว่าคุณหาไม่เจอนะครับคุณค้นหาชื่อร้านก็ได้ eGadget Thailand หรือจะค้นหาคำว่า Octave Adapter Charge ก็ได้แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีชาร์จที่น่าสนใจวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ